จ้าภาพใหญ่จะเป็นดีเนาะ
ดีใจสปอร์ต
เสียหม่องเดียว
เสียหยัง
ได้แต่ผู้เดียว แม่นบ่ละบัดเนี่ยเนาะ เออ
บักขามป้อมจะค่าข้อมังละนี่เอ้ย มันเป็นมังบ่ขี่สามมื้อกระต่ายตาย กระต่ายตายแล้วสองค้อนกะเหม็นเน่าเด้อลูกเด้อ
โอ้ย
เออ ใจกะหวังคิดต่อเจ้า พี่ผู้เดียวนั่นแหละนี่บ่แล้วลูก
จังได๋ ตกมาทั่วฟ้าแท้ ฝนนี่เนาะ มองแล้งกะแล้ง มองท่วมกะท่วมอยู่นี่ เฮ้อ มาหารสามเด้อ เออ
หารกันเอากันนะ เสียใจ
เนาะ แม่ปีแรกให้ตู้ข่อยจักผู้ละร้อยก็ยังดีอยู่เด้ อันนี้ โอ้ย เนาะ
เพิ่นสิมานำก้นดอกลูก
ที่
อยู่ เอาละ ยาคูขันจังซั่นก็บ่เป็นหยังดอก คันยาคูสิเว้าส่ำนั้น ผู้ข้าก็บ่มีคำสิเว้า เบิด ก็สิกลับบ้านดอก